ถ้าอยากหลังแขนใหญ่แบบนี้ ต้องจัดท่า Seated triceps press สวัสดีครับ ผมโค้ชหนึ่งเอง วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น triceps นะครับ โดยท่าที่ผมจะสอนคือ Seated triceps press นะครับ โดยใช้เบาะที่มีองศา 90 องศาตายตัวอยู่แล้วครับ กับลูก Dumbbell น้ำหนักประมาณ 25 ปอนด์นะครับ ในการฝึกในการเล่น Seated triceps press นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องมาฝึกกันก่อนเลยเนี่ยก็คือ การ จัดท่าที่ถูกต้องก่อนนะครับ ว่าลักษณะการจัดท่ามียังไง ลักษณะการจับเป็นยังไง แล้วจะโดนยังไงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับผม เวลานั่งนะครับก็คือนั่งห้ามตัวติดกับเบาะอย่างขนาดนี้ครับ ไม่เอาให้หลัง ส่วนด้านบนครับกับหัวไหล่หรือสะบักติดกับเบาะขยับก้นออกมาข้างหน้า ประมาณหนึ่งนะครับ เชิดอกนะครับ เกร็งแกนกลาง เชิดอกนะครับ มือจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมลูก Dumbbell จะอยู่ด้านในนี้นะครับทำมืออย่างนี้นะครับ ยกอยู่บนหัวนะครับ พับลง ศอกไม่กางนะครับหุบศอกติดกับหัวไว้ครับ เชิดอกเห็นไหมครับ เกร็งท้องไว้ครับ ออกแรงหลังแขนส่วนตรงนี้นะครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้ ตั้งแต่แถวรักใต้รักแร้ครับขึ้นไป ขึ้นทุกครั้งแขนเกือบตึงหายใจออกนะครับ ลงหายใจเข้าครับ ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับ แล้วก็แขนเนี่ยห้ามเหวี่ยงนะครับ ห้ามเหวี่ยง แล้วก็ห้ามกางอย่างนี้เด็ดขาดนะครับ ให้หุบศอกเชิดอกนะครับ ค่อยๆยกขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปใช้ลูก Dumbbell ในการฝึกจริงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลูก Dumbbell ประมาณ 25 ปอนด์นะครับ ในการฝึก เวลาการจับเห็นไหมครับปอจะใช้มือนิ้วโป้งสอดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมครับทำมือไปอย่างนี้ แล้วเวลาเอาขึ้นเนี่ยให้เราใช้หัวเข่านะครับ แทงขึ้นมา พักไว้ตรงนี้ก่อนครับ ตรงช่วงหัวไหล่ เสร็จปั๊บจัดท่าก่อน เชิดอก ก้นไม่ติดกระเบาะหลังส่วนสะบักกับหัวไหล่ติดกระเบาะค่อยๆยกขึ้นครับ เชิดอก เกร็งเกนกลางลำตัวนะครับ ศอกไม่กางครับ หุบศอกไปด้านหน้าครับ ทิ้งลูก Dumbbell ไปด้านหลังครับ เชิดอกไว้นะครับ ค่อยๆออกแรงหลังแขนยกขึ้นครับ หายใจออก แขนเกือบตึง ลง หายใจเข้าครับ ขึ้น หายใจออก ลง หายใจเข้าครับ ไม่ออกแรงเหวี่ยงเงี้ยเห็นปะแขนอย่างเงี้ย เหวี่ยงเงี้ยไม่เอาครับ แล้วก็ไม่กางศอกอย่างนี้ครับเนี่ยกางศอกอย่างนี้ก็ไม่เอา หุบศอกครับ ศอกทิ่มไปด้านหน้าครับ หลัง แล้วก็ทิ้งไปด้านหลังหัวครับ ขึ้น หายใจออก ลงหายใจเข้าครับ ขึ้นหายใจออกโฟกัสหลังแขนไว้นะครับหลังแขนใกล้ๆรักแร้ลงหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับเวลาเก็บก็เหมือนกันครับเอามาพักไว้ที่ช่วงหัวไหล่เราก่อนครับแล้วก็เอาเข่าขึ้นมาครับเพื่อรับ แล้วค่อยวางลูก Dumbbell ลงครับ อันนี้ก็เป็นท่าเล่นนะครับ Seated triceps press ครับก็จะโดนกล้ามเนื้อส่วนตรงนี้ หลังแขนส่วนตรงนี้ครับด้านในติดกับรักแร้นะครับ สำคัญนะครับก้นไม่ติดกับเบาะ สะบักกับหัวไหล่ติดกับเบาะเชิดอกเกร็งเกนกลาง ขึ้นศอกไม่กลางหุบศอกนะครับทิ้งลูก Dumbbell ไปด้านหลังขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าครับ ก็ถ้าใครอยากหลังแขนใหญ่ก็เอาท่านี้ไปฝึกเล่นกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมกดถูกใจให้ผมด้วยแล้วก็กดแชร์คลิปให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้มาชมเทคนิคดีๆในคลิปหน้าต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม